สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนำโชค Channel ที่ฮานโนฟาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศที่ฮานโนฟามื้อนี้ แดดแจ้งแวง บ่แห้งบ่คอยพอดีพอดี อากาศลม อากาศก็มีลมพัดวีวี ลมพัดวีวีเบิ่งต้นไม้ลมพัดวีวีค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ข้างหน้าร้านนำโชคค่ะ ร้านนำโชค ร้านนวดสปา นวดไทย นวดสปา แล้วก็ตรงกันข้ามกับ โรงเรียนพยาบาล มาเก็บบรรยากาศ ที่เมืองเยอรมันจังหวัดฮานโนฟาค่ะ ตอนนี้เวลา เอ่อบ่าย บ่ายบ่ายโมง เอ่อบ่ายโมงใกล้บ่ายสองโมงค่ะ ที่ฮานโนฟาค่ะ มาเก็บบรรยากาศมาเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง เอฟ ซี ไทยบ้านเฮา และชาวไทยทั่วโลก ชาวลาวทั่วโลก ขอเชิญ ทุกท่าน เข้ามาสู่ช่องนำโชค Channel มื้อนี้คุณยายนำโชคนวดแขกแล้วพอดี ก็เลยคิดฮอดพี่ฮอดน้องก็เลยมาเก็บบรรยากาศสวยๆงามๆบรรยากาศ ที่เมืองฮานโนฟาอยู่หน้าร้านนวดนำโชคค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเขาไปในร้านนวดนำโชคนะคะนี่ร้านนวดนี่ข้างหน้าค่ะ อันนี้ข้างหน้าของร้านนวดนำโชคสปา Original Thai Massage นำโชค ชนายนำแบกนุ่มเบิร์ดปลายจ้าพี่น้องค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเขาไปข้างใน เข้าไปข้างในร้านนำโชค เงินไหลนองทองไหลมานะคะ อันนี้ห้องข้างนอกค่ะ อันนี้หานพระ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระปู่ชีวกด้วย ปู่ทองมาปู่สมเสร็จปู่มุม ปู่ศิวลี ผู้นำโชค และพระสังกจาย กวักเงินกวักทอง นี่ค่ะหานพระของคุณยายประหยัดอันนี้ห้องข้างนอกค่ะพี่น้องคะ ห้องข้างนอกนี่ข้างนอก มี ข้างนอกก็มี รูป อัน ช้างเอราวัณ รูปช้างเอราวัณมาจาก อันนั้นลูกสาวของยายตวน เพิ่นเอามาให้เพิ่นฝากมาให้ ลูกสาวของยายตวน เอาช้างเอราวัณให้คุณยายประหยัดค่ะ ช้างเอช้างเอราวัณมาจาก ลูกสาวยายตวนอีหนองหน้าค่ะ แล้วก็มีพระฉายาลักษณ์ของเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้า พระฉายาลักษณ์ รัชกาลที่เก้าและพระราชินี และคุณยายประหยัด คุณยายประหยัด ใบประกาศมาจากวัดโพค่ะ เรียน ยายยัดเรียนนั่นนวดมาจากวัดโพค่ะ แล้วก็ เรียน นวดสปา นวดสปาอีกหม่องหนึ่ง แล้วก็ นวดไทยจากวัดโพ แล้วก็มีสร้าง สร้าง สร้างตัวนี้ อันนั้นหมู่เอาให้หมู่คนหนองคายเอาให้ไอ้เป เราเอาให้ ตอนที่เปิดร้านนวดค่ะ สั่งเรียกโชคค่ะ บัดนี้สิพามาเบิ่งห้องข้างนอกค่ะ สิมีห้องนวดคู่อยู่ข้างนอกค่ะ ผู้ใดอยากมานวดคู่ก็มาได้เด้อค่ะเด้อนี่ เตียงนวดคู่ค่ะ นวดคู่ผู้ใดมา นวดเดียวกับนวดได้ค่ะ นวดคู่กับนวดได้ค่ะ อันนี้ก็ ภาพมาจากเมืองไทย ซื้อจากอันไอแปไอแป หนองคาย ตอนนี้เราตอนนี้ไอแปหนองคายเพิ่นไปอยู่บ้านเฮาแล้วเพิ่นบ่ได้อยู่เมืองนอกแล้วเพิ่นก็เลยขายอันนั้นรูปอันนี้ให้ ราคาถูกๆห้าสิบออยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มีดอกไม้ รูปนี้มาจากอัน รูปนี้มาจากเมืองญี่ปุ่นค่ะพี่น้อง มาจากเมืองญี่ปุ่นเมืองญี่ปุ่นอันนั้นลูกค้าอยู่แถวนี้แหละค่ะเพิ่นไปเที่ยวญี่ปุ่นเพิ่นก็เลยเอามาตอนมาฝากคุณยายประหยัดค่ะ อันนี้ห้อง อันนี้คือห้องนวด คู่ข้างนอกค่ะ ห้องนวดคู่ที่อยู่ข้างนอกเฮ้ยขอโทษค่ะ ห้องนวดคู่ที่อยู่ข้างนอก ผู้ใดอยากพาแฟนมานวดก็พามาได้เลยค่ะเด้อ ยินดีต้อนรับค่ะ มาคนเดียวก็ได้มานวดสองคนก็ได้ ค่ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศในร้านนวดของคุณยายประหยัด นำโชคค่ะ ค่ะพี่น้องคะบ่มีหยังมาตอนมาฝากพี่น้องคิด ฮอดคิดถึงกันเลย เก็บบรรยากาศข้างนอกและข้างใน ที่ร้านนำโชค มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมค่ะ อันนี้ออกไปข้างนอกแดดกำลังออกค่ะพี่น้องจ้ะ เก็บบรรยากาศข้างนอกจักหน้อยพอให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศข้างนอกข้างใน ผู้ใดอยากมาเยี่ยมยามถามข่าวคุณยายประหยัดนำโชคก็มาเด้อค่ะเด้อที่ฮาโนฟาชนายนแบกนุ่มเบิร์ดได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมช่องนำโชค Channel ขอให้สุขสุขคนที่มาชมช่องนำโชค Channel ให้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยค่ะเด้อ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้สำเร็จผลทุกประการด้วยเถิน และขอกำลังอกกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายประหยัดแน่เด้อจ้าเด้อ กดติดตามให้คุณยายประหยัดด้วยเด้อค่ะเด้อ คุณยายประหยัดสิได้มีกำลังใจหา ภาพสวยๆงามๆที่ฮาโนฟาเมืองเยอรมันมาฝากมาตอนเด้อเอาอัน คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องจ้า ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ